คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผิงจะมาสอนวิธีการต่อคนกับม้าเข้าด้วยกันด้วย Photoshop สองพันยี่สิบสาม ค่ะ คลิกเลือกที่ Layer คนก่อนเลย และไปคลิกที่ Layer Mask นะคะ จากนั้นไปเลือกเครื่องมือ Gradient Tool ค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปเปลี่ยนสีให้เป็นสีดำกับขาวสลับกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วคุณก็เอาเมาส์มาลากขึ้นตามตัวอย่างแบบนี้เลยนะคะจากนั้นเราก็ขยับภาพให้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย จากนั้นเราเลือกที่เครื่องมือ Brush Tool แล้วเราไปเลือกหัวแปรงให้เป็น Soft Round ค่ะปรับ opacity หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และปรับ flow หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนสีด้วยนะคะให้เป็นสีดำ จากนั้นคุณก็เอามา brush ได้เลย เลือกเครื่องมือ Pen Tool จากนั้นไปเปลี่ยนโหมดให้เป็น Path แล้วก็เอา Pen Tool มาลากครอบหัวม้าออกไปนะคะ จากนั้นคลิกที่ Selection ใส่เลขหนึ่งและกดโอเคค่ะ จากนั้นกด Delete บนแป้นพิมพ์ได้เลยนะคะ จากนั้นให้ทุกคนกด Shift Control I หากใครใช้ Mac ให้กด Shift Command I ค่ะ จากนั้นคุณก็ไปเลือก Clone Stamp Tool นะคะ กด Alternate ค้างไว้ตรงข้างๆผิวที่เราจะ Copy และเอาเมาส์ไปจิ้มตรงสีดำที่เราต้องการจะตัดแปะ จากนั้นให้เรากด Ctrl D เพื่อให้ selection นี้หายไปค่ะ เลือกที่ Layer คน จากนั้นไปเลือกเครื่องมือ Brush Tool ย่อขนาด brush อย่าลืมเปลี่ยนสีหัวแปรงให้เป็นสีขาวก่อนด้วยนะคะ แล้วก็มา brush ได้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ตัดต่อไปแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็เอาไปประกอบภาพได้หลากหลายสไตล์ตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ หากใครมาดูคลิปวิดีโอนี้และสนใจเรียน Photoshop กับผิงนะคะ อาจจะไม่มีทักษะมาก่อนเลย หรือมีทักษะมาน้อยนิด ผิงมีคอร์สสำหรับปูพื้นฐานตั้งแต่ต้นเลย หากท่านใดสนใจพิมพ์ว่าสนใจเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ค่ะ